นสำนักเขตลาดพร้าวจะมีอะไรกินนะฮะแถวนี้อู้ถนนนาคนิวาสของกินเยอะมาก ทุกคนดูสิสองฝั่งของกินเยอะมากตลงตลาดนะฮะอันนี้ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระกะเพราข้ามเขตคืออะไรฮะกะเพราข้ามเขต เดี๋ยวเรากำลังหาที่พักเราจะไปพักที่วิลล่านะฮะวิลล่าหรูเจ็ดสิบเอ็ดฮะเดอะวิลล่าเจ็ดหนึ่งนะฮะอยู่ซอยนาคนิวาสสี่ฮะทุกคนถนนลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดฮะทุกคน นี่ฮะอันนี้เป็นเรากำลังอยู่ฝั่งเลขคู่นะฮะฝั่งนู้นจะเป็นนาคนิวาสยี่สิบเอ็ดของเราก็เป็นนาคนิวาสแปดตอนนี้กำลังหาซอยสี่อยู่นะฮะทุกคนเข้าไปในซอยนาคนิวาสสี่ นะฮะเพราะว่าถนนลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดที่จะเข้ามาลึกอยู่นะฮะก็จะมีซอยเล็กซอยน้อยนาคนิวาสทะลุกับรามอินทราเรียบด่วน นะฮะฉะนั้นเนี่ยร้านรวงจะเยอะมากใครมาพักแถวนี้นะฮะอ้าวนี่เขาบอกก๋วยเตี๋ยวเรือ ย้ายไปในซอยมิถุนาทุกคนอ่ะ มิถุนานะจ๊ะ เดี๋ยวเย็นๆเราหาร้านหมูกระทะมารับประทานแซ่บกันดีไหม นี่ไงหมูกระทะจิ้มจุ่มทุกคน สารคามจิ้มจุ่ม นะฮะไม่ใช่หมูกระทะอันนี้ครัวแกงปักใต้อันนี้คือร้านในฝันของเราเลยทุกคน ร้านในฝันครัวคุณลุงแกงปักใต้ก็อยู่ตรงนี้ฮะ นะคะ นี่ เล่นวินเซิร์ฟกันไหมฮะ เดินเรื่อยเปื่อยนะฮะทุกคนหมูกรอบฮ่องกงเตาถ่านอ่านี่กำลังทำร้านใหม่ทุกคน กำลังปรับปรุงร้านใหม่ นี่ข้าวมันไก่ต้ม ราชวงศ์ทุกคน ของกินเยอะมาก ก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัวอันนี้ใครอยากสนใจกินเนื้อวัวเนื้อสัตว์ใหญ่นะฮะย่อยยากก็มาได้เลยฮะ อ้าวฉันเดินผิดฮะทุกคนเลขน้อยก็ต้องไปทางนี้ฮะแปดหกสี่ใช่ไหมฮะเราเดินมาแปดสิบสิบสองงั้นเดินกลับไปก่อนนะจ๊ะวี จะเป็นกล้วยทอดเมืองน่านนะฮะทุกคน นี่ค่ะ เห็นไหมฮะของกินเยอะมาก นี่ทุกคนเห็นไหม ร้านรวงเยอะเลยบ้านเส้นสาย นี่ ข้าวขาหมูเล่าคุงกี่นาคนิวาสสิบสามน่ากินไหม อันนี้เป็นหมายล่าหมาล่าสายพานค่ะทุกคน ศูนย์เนี่ย มีบงมีเบอร์เรียบร้อยเลยนะฮะ นี่ค่ะ อ้าวเว